สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย ร่วมกับ ภาคีเครือข่าย กรมการปกครองอำเภอเมืองหนองคาย เทศบาลตำบลวัดธาตุ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดธาตุ โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวัดธาตุ ผู้นำชุมชนบ้านเบิดใหญ่และบ้านผู้ ร่วมกันจัดพิธีเปิดโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพันตำรวจเอกจิรวิทย์ปานยิ้มผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมกันนี้ ตัวแทนแต่ละหน่วยงานยังได้ร่วมกันลงนามในข้อตกลงเพื่อการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน และได้มอบบัตรอาสาสมัครตำรวจบ้านเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครในชุมชน พันตำรวจเอกจิรวิทย์ปานยิ้มยังได้ให้โอวาทและกล่าวผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการ พร้อมได้ขอบคุณชาวบ้านผู้นำชุมชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี